มาเดี๋ยว ป้าจะพาไปฝากเพื่อนๆเดี๋ยวนะ
โอเค
เพื่อนใหม่ได้ทำความรู้จักอะไรไว้มีอะไรปรึกษากันเข้าใจเปล่า
โอเคครับ
แนะนำมาให้โอเคไหม
โอเค
เออไปเดี๋ยวพาไปรู้จัก
แกว่ามันจะมาตอนไหน
ใครอีอ้วนเหรอ
อีเด็กอ้วนเออ
ไม่อยากให้มากูรำคาญไอ้เหี้ย
เป็นภาระอีกละ
อ้วนก็อ้วนทำอะไรก็ไม่เป็นไอ้สัสรำคาญ
อืม มาตอนไหนวะ
ไม่ต้องมาหรอก ล้มล้มไปเถอะ
เออไม่อยากให้มาเลยเนาะ
รำคาญเออ
เบื่อ
เกลียดอ้วนสัส
อืมเด็กอ้วน
ไม่ต้องมา
มาไปมา
เอาพี่เอกสวัสดีค่ะ
เที่ยวเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ไปแก
นั่ง ป้าฝากลูกป้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะไป
ป้าไม่รู้จะ
มาจากไหนอ่ะ
ฝากใครก็มาฝากให้น้องปอกับน้องออมดูแล แนะนำมีอะไรก็สอนเพื่อนหน่อยนะเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่นะ
ได้ไป ได้
นะโอเคนะมีอะไรก็ปรึกษากันนะเป็นเพื่อนกันนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวป้าไปทำงานก่อนโอเคนะไปแล้วโอเค
โอเคค่ะไป
สวัสดีค่ะพี่เอก
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมาไง
รำคาญเหี้ย
กูเสแสร้งต่อหน้าพี่เอกไง เห็นแล้ว
รำคาญเลย มาทำไมวะ
มาทำไมก็ไม่รู้ เสแสร้งต่อหน้าพี่เอกไง
อืม มึงพี่เอกก็ไปแล้วอ่ะกูว่าอีนี่มันต้องโดน
เอาเลยไหมล่ะ
ไม่มีคนหรอก มึงสาดดิ
ปายกินน้ำไหม
ได้ค่ะ
วุ
ตลกอ่ะ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ
เออเช็ดเช็ดไปเหอะเดี๋ยวก็หายเปียกแล้ว
อืม
ไอ้เชี่ย
ไม่น่าเลยอ่ะ
ขอโทษนะปาย
ค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร